แขนมากเหมือนแขนขวาเนี่ยทั้งแขนนะคะใช้การไม่ได้เลยตอนนี้รู้สึกว่าดีขึ้นมากค่ะเริ่มแบบใช้ชีวิตได้ปกติ
สวัสดีครับ สวัสดีครับวันนี้พบกับหมอตั้มธรรมสอนนะครับหมออยู่กับน้องบาสนะครับเป็นคนไข้ที่น่ารักของหมอนะครับก็วันแรกที่มาเจอน้องบาสเนี่ยบาสขยับคอไม่ได้ปวดคอมาก วันนี้ดีขึ้นแล้วก็เลยเชิญน้องบาสมาช่วยแชร์ประสบการณ์ให้ฟังหน่อย
ค่ะ
บาสช่วยเล่าให้ฟังหน่อยว่าตัวเองมีอาการยังไงถึงมาหาหมอ
คือวันแรกที่เป็นนะคะคือเหมือนกับอยู่ๆตัวเองก็เจ็บแขนมากเหมือนแขนขวาเนี่ยทั้งแขนนะคะใช้การไม่ได้เลยแล้วก็รู้สึกมันปวดไปทั้งหมดเลยอะค่ะครึ่งขวาบนตรงเนี้ยคือเราไม่รู้เลยว่าแบบเราปวดเพราะอะไรเหมือนกับพอเราจะไปนอนอย่างเงี้ยค่ะเราก็ไม่รู้ว่าเราจะต้องวางแขนไว้ยังไง
อืม
เหมือนนอนไม่ได้เลยวันแรกคือทรมานมาก
อืม อืม
แล้วทีเนี้ยค่ะพอ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะขั้นนิดนึงก็คือว่า
ค่ะ ได้
บาสทำงานลักษณะเหมือนกับต้องใช้หน้าอยู่หน้าจอ
หน้าจอใช่แล้วก็
ซึ่งทำงานวันหนึ่งอ่ะกี่ชั่วโมง
ก็ประมาณ8 ชั่วโมงค่ะ
8 ชั่วโมงก็เหมือนกับพนักงานออฟฟิศ
ใช่
ทั่วไปก็ทำงานหนักมากเอางี้ดีกว่าแล้วก็อยู่ดีๆคือมันแบบปุ๊บปั๊บมากเลยใช่ไหมครับมันก็แบบ
ใช่มันปุบปับมากค่ะเหมือนกับช่วงนั้นอาจจะเป็นช่วงที่แบบอ่อนเพลียด้วย
อืม อืม
แบบไม่แน่ใจเหมือนกันว่าแบบเพราะอะไร
ก็ตื่นขึ้นมาปุ๊บเป็นเลยอย่างนั้นป่ะหรือว่ามันค่อย
ใช่มันตื่นขึ้นมาแล้วมันตอนแรกมันเริ่มปวดวันสองวันแรกแค่รู้สึกว่าเอ้ยแค่ปวดเมื่อยมั้งคะอะไรอย่างเงี้ยแต่พอวันที่สามปุ๊บมันเหมือนกับมันหักเหมือนหักไปเลยอะ
อืมขยับไม่ได้เลย
ขยับไม่ได้เลยแบบไปทำงานไม่ได้ต้องไปโรงพยาบาลเลย
ไปโรงพยาบาลอ่ะเล่าเหตุการณ์ต่อจากนั้นที
ใช่ โอ้ตอนไปโรงพยาบาลก็รู้สึกก็คือต้องไปหาหมอที่เป็นเหมือนหมอกระดูกก็คิดว่าเออตัวเองจะเป็นอะไรบริเวณกระดูกไหมก็เลยไปเอ็กซเรย์แล้วคุณหมอก็แบบบอกว่าดูปวดมากนะแต่พอเอ็กซเรย์แล้วมันไม่เป็นอะไรเลยกระดูกก็ดูโอเคปกติไม่ได้มีแคลเซียมเกาะอะไรเลย
อืม อืม
ก็หมอก็เลยบอกก็เลยให้ยามาทานเหมือนแบบขอยังไงก็ได้ขอให้หายปวดก่อนเพราะว่ารู้สึกไม่ไหวแล้วกับการปวดก็เลยเอายามาทานทั้งฉีดแล้วก็ยาทานเลยนะคะยาทานยากิน
อืม
พอฉีดปุ๊บเนี่ยหมอบอกว่าตัวเนี้ยมันออกอาการแบบครึ่งชั่วโมงออกอาการเลยหายปวดแน่นอนกลับมาไม่รู้สึกว่าแบบหายเลยก็ยังเป็นเหมือนเดิมค่ะก็เลย
อืม
มาเจอพี่ปุ๊บ
อ๋อโอเคก็จะรุ่นพี่ที่ทำงานด้วยกัน
ใช่รุ่นพี่ทำงานเขามาแนะนำว่าเอ้ยลองมา
ซึ่ง รุ่นพี่คนนั้นเนี่ยเป็นคนไข้ของหมอเอง ก็เลยแนะนำมาเจอกัน
ใช่ค่ะใช่
อ่า ณวันนั้นที่ มีอาการหนักๆเนี่ยครับรบกวนการนอนเลย
มากค่ะคือแบบจำได้เลยว่ากลางคืนนี่คือแบบต้องร้องไห้แบบร้องไห้เลยตื่นมาทำไงดีนอนไม่ได้เลยแบบถามทุกคนเลยว่าที่บ้านทำยังไงดีแบบว่า เนี่ยไม่รู้เป็นอะไรก็ทุกคนก็ลองส่งคลิปมายืดแบบนี้ไหมมันจะช่วยไหมมันก็ไม่ได้อ่ะ
อ๋อ
อืมคือทรมานอยู่ประมาณ 2-3 วันเลยอะ
ทรมานอยู่กี่วันเป็นเสร็จ 2-3 วัน
ใช่เพราะว่าเราไปโรงพยาบาลไงคะเราคิดว่าการที่กินยาของหมออ่ะมันจะช่วยได้เหมือนเอ้ยเราต้องรออีกสักวันหนึ่งออกอาการไหมอะไรเงี้ยแต่มันก็ไม่ช่วยเลย
อืม
ใช่
ก็วันนั้นที่มาเจอวันแรกก็คือน้องขยับแขนขยับคอไม่ได้นะครับก็ถือว่า พูดง่ายๆก็คือออฟฟิศซินโดรมแต่ว่าเป็นขั้นหนัก ถ้าให้คะแนนปวดนะครับจาก0 ถึง 10เนาะตอนนั้นบาสปวดเท่าไหร่
10เลยค่ะ
เต็ม 10เลยนะ
ใช่10แบบ
ก็พอมาเช็คกันในวันแรกที่เราเจอต้องบอกก่อนว่าวันนี้นี่เรารักษากันครั้งนี้ครั้งที่
10ใช่ครั้งที่
4 ใช่ครั้งที่4ในช่วงประมาณสัก
10
2-3 สัปดาห์เนาะ
ค่ะใช่
โอเคก็รักษาวันแรกปุ๊บเนี่ยหมอประเมินนะครับว่ามันเป็นเรื่องกล้ามเนื้อนี่ก็คือสาเหตุทำให้เราเอ็กซเรย์ไปปุ๊บเนี่ยมันจะไม่เจออะไรเลยทั้งนั้นเพราะว่าเอ็กซเรย์มันก็จะเจอแต่แค่โครงกระดูกนะครับหรือว่าหินปูนหรือตำแหน่งอะไรที่เป็นผิดปกติอะไรเงี้ยแต่ถ้าเป็นกล้ามเนื้อและเส้นเอ็นมันจะมองไม่เห็น
ค่ะ อืม
ทีนี้พอเป็นกล้ามเนื้อปุ๊บหมอก็เลยรักษาด้วยวิธีการลงเข็มทำ dry needling therapy ซึ่งวิธีนี้ครับเป็นวิธีที่ เรียกว่าดีที่สุดในแง่ของการคลายกล้ามเนื้อเพราะว่ามันจะไปเคลียร์ตัวปมกล้ามเนื้อที่มันหดเกร็งให้มันกระตุกคลายออกมาทันที มันก็จะดีกว่าการทานยา ซึ่งวันแรกเป็นยังไงบ้างหลังตอนที่ทำ
โอ้วันแรกรู้สึกว่า
ไม่เคยทำแบบนี้มาก่อน
ใช่ก็รู้สึกว่ายอมค่ะยอมทำถึงฝังเข็มจะเจ็บแต่ว่ารู้สึกว่าเฮ้ยตรงเนี้ยมันเจ็บกว่าไม่ไหวแล้ว
อืม
พอฝังปุ๊บมันรู้สึกว่าตรงเนี้ยมันทุเลาลง
อืม
มันทุเลาลงมากค่ะแขนเริ่มขยับได้บ้างแต่ว่าก็ยังไม่ได้100%อะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วพอผ่านมาสักพักเราก็จะเริ่ม มันเหมือนเริ่มปวดเริ่มหายที่มันเป็นหลักๆแต่เราจะเห็นไอ้จุดเล็กๆที่เราแบบว่ารู้สึกมันเจ็บมากขึ้นแต่มันก็ยังมีอยู่
อืม อืม
ใช่
ใช่เพราะว่าเวลาเราปวดทีหนึ่งเนี่ยครับมันอาจจะปวดทั้งแผง
ใช่ปวดทั้งแผง
คือกล้ามเนื้อมันเกร็งทุกจุดแต่ว่าสมองเรารับรู้ส่วนหลักๆส่วนหนึ่งก็คือตอนนั้นบอกว่าเป็นที่สะบักกับที่คอเยอะ
ค่ะ
สุดท้ายครั้งที่2ครั้งที่3มาเนี่ยแค่ค่อยๆไล่ลงไปเรื่อยๆเนาะตำแหน่งที่ปวดหนักๆตรงสะบักตรงคอไม่ค่อยมีเยอะเท่าไหร่
ใช่ ไม่เท่าไหร่ใช่
ตอนนี้เหลือแค่แขน
ใช่หรือแค่แขนที่แบบเราสามารถรู้ว่าเอ้ยตรงนี้มันปวดตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
อื ก็เจอกันเกือบทุกอาทิตย์นะครับเจอกันเกือบทุกอาทิตย์แล้วก็ตอนนี้คะแนนปวดเหลือเท่าไหร่ในวันที่ครั้งที่4ที่เจอกันตอนนี้อาการเป็นไงบ้าง
ตอนนี้รู้สึกว่าดีขึ้นมากค่ะเริ่มแบบใช้ชีวิตได้ปกติแต่ว่าถ้าบอกว่าการทำงานก็คงจะได้ไม่100%มากเพราะว่าเราต้องเริ่มปรับพฤติกรรมว่าแบบเราจะนั่งนานไม่ได้นะเราต้องลุกขึ้นมาแบบทำอย่างอื่นยืดเส้นยืดสายเปลี่ยนท่าบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จาก10ก็คงเหลือ8เหลือ9แล้วอะไรอย่างเงี้ย
หมายความว่าคะแนนที่ดีขึ้น คะแนนที่ดีขึ้นเนี่ยคือ8 9 ตอนนี้ถ้าแสดงว่าคะแนนปวดเนี่ยเหลืออยู่แค่1
ใช่ดีขึ้น
ถึง 2ไม่ใช่จุดเดิมหลักๆแล้วด้วยเหลือแค่ตรงแขนเนาะตะกี้นี้ที่เรา
ใช่1 ถึง 2 ใช่ ต้องแขนใช่เล็กๆค่ะ
ลงเข็มไป บาสไม่กลัวเข็มเลยนะครับบาสถือว่าเก่งมาก <laughs> ใช่ไหม
ไม่แน่ใจ
ความรู้สึกตอนช่วงลงเข็มแล้วก็หลังลงเข็มระบมมากไหมอยากแชร์ให้
มันแล้วแต่ครั้งนะคะตอนแรกๆก็เหมือนช่วงแรกๆเหมือนจะพอมันยังปวดอยู่มันอาจจะระบมความระบมมันเท่ากับความเจ็บอะค่ะมันก็เลยรู้สึกว่ามันอาจจะไม่ระบมมาก
อืม อืม
แต่พอไอ้พวกเนี้ยมันเริ่มดีขึ้นมันอาจจะมีการระบมแบบวันสองวันนิดนึงแต่มันก็หายพอหลังจากระบมแล้วอะหายรู้สึกแบบเหมือนหายปกติเลยอะ
อืม อืมอืม
ใช่มันดีเลย
ก็ถือว่าการระบมนั้นไม่รบกวนชีวิตใช่ไหมก็คือแบบพอรับได้เป็นการระบมรับได้
ไม่รบกวนชีวิตค่ะใช่รับได้ใช่
โอเคก็เดี๋ยวให้บาสช่วยฝากถึงคนที่เป็นออฟฟิศซินโดรมหน่อยว่าอาการแบบนี้ควรทำตัวยังไงอะไรยังไงอย่างเงี้ย
อืม เหมือนว่าแบบเราทำงานทุกวันเราไม่รู้ว่าร่างกายตัวเองมันจะมาถึงจุดนี้ได้อะเหมือนกับเราทำซ้ำๆทุกวันเคยนะคะแบบไปออกกำลังกายแบบเหมือนรู้ตัวว่าเฮ้ยมันไม่ได้แล้วต้องแบบออกกำลังกายแต่ตอนนี้มันไม่ทันที่จะเราไปยืดกล้ามเนื้อมันเหมือนฉับพลันมากอะค่ะก็เลยคิดว่าถ้าสมมติเราเริ่มมีอาการอาจจะต้องมาปรึกษาหมอก่อนก็ได้ค่ะมาให้เช็คแต่ถ้าสมมติว่ามันแบบ มันหนักกว่าขั้นวัดจริงๆอะลองมาฝังเข็มดูว่ารู้สึกว่าเอ้ย มันหายทรมานแบบอย่างฉับพลันทันทีเลยอะค่ะ
อืม
แล้วมันก็จะค่อยๆไล่อาการไปเรื่อยๆ
เยี่ยมมากเลยชวนเพื่อนๆมาหาหมอ
ใช่แบบเพื่อนก็ปรึกษาเฮ้ยบาสบอกว่า ไปทำที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเรารู้สึกแบบปวดเมื่อยตลอดเวลาอะไรเงี้ยบาสก็เลยแนะนำว่าแบบเฮ้ยลองมาแบบว่าคุยกับหมอไหมอะไรอย่างเงี้ยก็แบบ
เมื่อกี้นี้มีประเด็นหนึ่งที่น้องบาสพูดถึงครับว่าเรื่องของการออกกำลังกายอันนี้เห็นด้วยแต่ว่า ต้องออกกำลังกายในช่วงที่เราไม่ปวด
ค่ะ
ถ้าสมมุติว่าปวดหนักๆอยู่นะครับไม่ควรออกนะครับเพราะว่ามันจะยิ่งทำให้กล้ามเนื้อเกร็งตัวเข้าไปใหญ่
อืม
นะการออกก็คือจะเป็นแค่การยืดกล้ามเนื้อบ่อยๆอันนี้คือเป็นสิ่งที่เราควรทำในช่วงเวลาปวด
อ่า ค่ะ
แล้วก็อย่าลืมนะครับว่าพอหายปวดแล้วก็ต้องไปปรับไลฟ์สไตล์เนาะ
อืมใช่
การที่แบบจ้องหน้าคอมอยู่นานๆอย่างเงี้ยครับเราไม่ลุกไปไหนเลยทำงานมันมากเนี่ยครับเป็นกันทุกคนแน่นอนดังนั้นเนี่ยครึ่งชั่วโมงถึง1ชั่วโมงก็ต้องฝึกยืดกล้ามเนื้อกันแล้วนะครับก็จะทำให้ดีขึ้นสำหรับวันนี้นะครับก็ขอบคุณน้องบาสมากๆที่ช่วยแชร์ประสบการณ์นะครับแล้วก็ขอบคุณผู้ชมนะครับที่ติดตามช่องหมอตั้มธรรมสอนนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
อืม คุณค่ะคุณหมอ